ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงชับปุยเปิดใจยังคงไม่เลิกหวังอยากคืนทัพช้างศึกในครั้งนี้นะเมื่องานนี้ชับชาริลชับปุยยังคงไม่ปิดประตูทีมชาติไทยแม้ว่าจะห่างหายจากทัพช้างศึกมานานในครั้งนี้ก็ตามทีโดยผมคิดว่าทุกคนเองก็อยากจะติดทีมชาติไทยแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันยากมากเลยนะแต่ถ้าผมเล่นทุกเกมแล้วยิงได้เยอะแล้วแอสซิสต์ได้เยอะอีกก็ไม่รู้นะว่าจะมีโอกาสอีกไหมโดยประตูในนามทีมชาติอยู่ในความทรงจำชาริลชับปุยประตูที่ผมยิงมาเลเซียหลังจากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนหนักด้วยผมก็เจ็บหนักด้วยนี่คือคำพูดของชาริลชับปุยอดีตดาวเตะที่เคยสร้างหน้าประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลจนกลายเป็นปรากฏการณ์สาวๆเข้ามาเชียร์ติดติดขอบสนามเอาจริงๆนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามเขาและก็เอาใจช่วยชาริลชับปุยมาเสมอแม้จะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วแต่ว่าชื่อของเขายังขายได้เสมอและทีมชาติกับตัวของเขาเองนั้นจะเป็นฝันที่ดูยากจริงๆในเวลานี้แต่การได้เล่นฟุตบอลสม่ำเสมอแบบมีความสุขอาจจะเป็นสิ่งที่เขาโหยหาในครั้งนี้ก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้นะผมครั้งหนึ่งนะฮะชาริลชับปุยคนคนนี้คนที่ หยุดทุกอย่างไว้ในช่วงห้านาทีครับเพราะว่าสาวๆนั้นกรี๊ดเต็มสนามเลยทีเดียวเวลาเข้าลงสนามในสมัยนั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิติใหม่ฟุตซอลอาเซียนเมื่องานนี้บิ๊กป๋อมผลักดันจัดชิงแชมป์ ยู สิบหก ปีและก็ ยู สิบเก้า ปีทั้งชายและก็หญิงยาว สี่ ปีเลยนะเมื่อนับเป็นข่าวดีของวงการฟุตซอลไทยและก็อาเซียนเมื่อบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็ประธานพัฒนาฟุตซอลได้ร่วมกันหารือกับทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ จนได้ข้อสรุปสำคัญในการจัดการแข่งขันฟุตซอลเยาวชนได้อย่างเต็มระบบเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของภูมิภาคที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งการแข่งขันนี้จะจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลา สี่ ปีคือปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบแปด เพื่อที่จะยกระดับและก็สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับนักกีฬาฟุตซอลรุ่นใหม่หลังจากที่ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลอาเซียนคัพรุ่น ยู ยี่สิบ ปีต้องหยุดชะงักไปนานเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีเวทีสำหรับนักฟุตซอลเยาวชนไทยในระดับทวีปมาสักพักใหญ่แล้วบิ๊กป๋อมจึงได้ริเริ่มแนวความคิดนี้เพื่อจะมาสร้างโอกาสในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรายการการแข่งขันใหม่ทั้งสี่รายการนี้จะครอบคลุมทุกมิติในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นอาเซียน ยู สิบหก ปีฟุตซอลบอยแชมเปี้ยนชิพหรือว่าอาเซียน ยู สิบหก ปีฟุตซอลเกิร์ลแชมเปี้ยนชิพอาเซียน ยู สิบเก้า ปีฟุตซอลบอยแชมเปี้ยนชิพและก็อาเซียน ยู สิบเก้า ปีฟุตซอลเกิร์ลแชมเปี้ยนชิพโดยบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลได้กล่าวบอกว่า แนวความคิดนี้เกิดจากการที่เราต้องการจะให้มีเวทีรองรับเยาวชนมีแมตช์การแข่งขันเพื่อจะเป็นสะพานในการต่อยอดในการสร้างนักกีฬาเยาวชนไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่รูปแบบนี้เป็นการครอบคลุมระบบการพัฒนาฟุตซอลเยาวชนได้เป็นอย่างดีเป็นมิติใหม่ของโลกฟุตซอลที่ดีเป็นอย่างมากและก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับวงการฟุตซอลไทยส่วนรูปแบบการแข่งขัน สี่ ปีสลับชายและก็หญิงการแข่งขันจะเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบห้า โดยประเภทชายและก็สลับเป็นประเภทหญิงในปีถัดไปเพื่อจะให้เกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องและก็เป็นระบบโดยปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นอาเซียน ยู สิบหก ปีฟุตซอลบอยแชมเปี้ยนชิพและก็อาเซียน ยู สิบเก้า ปีฟุตซอลบอยแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบหก อาเซียน ยู สิบหก ปีฟุตซอลเกิร์ลแชมเปี้ยนชิพและก็อาเซียน ยู สิบเก้า ปีฟุตซอลเกิร์ลแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบเจ็ด กลับมาแข่งขันประเภทชายปี สองพันยี่สิบแปด สลับไปเป็นประเภทหญิงซึ่งการมีเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติจะช่วยให้นักกีฬาเยาวชนของไทยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าที่มีและก็เป็นการประเมินผลเพื่อต่อยอดไปสู่ระดับอาชีพและก็ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอย่างได้เป็นขั้นเป็นตอนโดยกันนี้มาติดตามความสนุกและก็เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตซอลเยาวชนในรายการใหม่นี้กันได้เลยครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าเป็นการปั้นนักเตะหน้าใหม่สู่ดวงดาวครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมเลยก็ว่าได้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับอะไรยังไงไม่รอช้าเมื่อท่าเรือปิดดิวพิชิตชัยแฝดกฤษดากาแมนปล่อยโปลิศเทโรยืมตัวหนึ่งซีซั่นไว้ก่อนนะเมื่องานนี้การท่าเรือ เอฟ ซี เซ็นสัญญาในการคว้าชัวร์พิชิตชัยเสียนกระโทกนะฮะในรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการพร้อมกับปล่อยให้โปลิศเทโร เอฟ ซี สโมสรในศึกไทยลีกสองยืมตัวไปใช้งานในช่วงซีซั่นใหม่โดยกองหลังชาวจังหวัดศรีสะเกษเป็นหนึ่งในนักเตะส่วนน้อยของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีที่ทำผลงานวันนั้นได้อย่างน่าประทับใจกับบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ทุ่มเทเกินร้อยจนได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆรวมไปถึงแมวมองจากทีมต่างๆในเมืองไทยล่าสุดนั้นการท่าเรือก็ไม่ปล่อยให้รอเวลาช้านะฮะกลายเป็นสโมสรที่ปิดดีลในการคว้าตัวพิชิตชัยไปร่วมทัพได้อย่างรวดเร็วโดยสิงห์เจ้าท่าจัดการส่งให้กับโปลิศเทโรยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลเพื่อให้โอกาสในการลงสนามเพื่อจะพัฒนาตนเองในครั้งนี้สำหรับเส้นทางอาชีพของกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีในครั้งนี้นั้นเริ่มมาจากเกาะขวางยูไนเต็ดต่อด้วยสมุทรสงคราม เอฟ ซี กาญจนบุรี เอฟ ซี โปลิศเทโรและก็โยกสู่การท่าเรือในปัจจุบันเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรครับเจ้าแฝดของกฤษดากาแมน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารงานอุลซานฮุนไดสอจะโดนฟีฟ่าปรับหนัก เก้าสิบสาม ล้านบาทปมยกเลิกสัญญาแข้งจอร์เจียแบบไม่เป็นธรรมนะเมื่อสโมสรอุลซานฮุนไดแห่งเคลีกเกาหลีใต้เจอมรสุมซ้ำซ้อนอีกครั้งนะฮะนอกจากฟอร์มร่วงอยู่อันดับที่เจ็ดล่าสุดนั้นก็สอถูกฟีฟ่าปรับเงิน สองจุดแปดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณราว เก้าสิบสาม ล้านบาท จากกรณีที่ละเมิดสัญญา จอร์จี้ อาราบิเซ่ มิดฟิลด์กับทางด้านของทีมชาติจอร์เจีย โดยสปอร์ตโซสื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้มีการรายงานข่าวบอกว่าสโมสรอุซานฮุนไดทีมดังในศึกเคลีกเกาหลีใต้กำลังเผชิญกับปัญหานอกสนามอย่างหนัก หลังมีการรายงานข่าวบอกว่าอาจจะถูกทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าลงโทษในการปรับเงินอยู่ที่ สองจุดแปดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าสิบสาม ล้านบาท จากกรณีที่มีปัญหาด้านสัญญากับนักเตะ โดยต้นเรื่องนั้นมาจากกรณีที่จอร์จี้ อาราบิเช่ มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ดีกรีทีมชาติจอร์เจีย ซึ่งเคยมีสัญญากับอูซาน ได้ยื่นเรื่องเรียกร้องต่อฟีฟ่า อ้างว่าเขาถูกยกเลิกสัญญาอย่างไม่เป็นธรรมจากต้นสังกัด โดยทางอุซานยืนยันแล้วว่าเป็นการยกเลิกตามเงื่อนไขที่เหมาะสม จึงมีการฟ้องกลับนักเตะในครั้งนี้ แต่หลังจากกระบวนการการสอบสวน โดยคณะกรรมการของฟีฟ่าผลออกมาแล้ว ว่าอาราบิเซ่เป็นฝ่ายถูกต้องตามกฎ และทางด้านของสโมสรก็เป็นฝ่ายผิดจริง จึงเตรียมรับโทษปรับเงิน เป็นจำนวนเงินเทียบเท่ากับมูลค่าสัญญาที่เหลืออยู่ของนักเตะรายนี้ สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางช่วงเวลาที่อุลซานกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตฟอร์มการเล่น โดยล่าสุดเพิ่งจะปลดคิมพันกอนออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชและแต่งตั้งชินแจยัง อดีตกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้เข้ามากู้วิกฤตในสนาม กลายเป็นว่าตอนนี้ทางด้านของทางฝั่งอุลซานฮุนไดมอเตอร์นะฮะ ก็เจอวิกฤตซ้ำซ้อนทั้งฟอร์มในช่วงสนามที่ร่วงไปอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนน และก็นอกสนามที่กำลังเผชิญกับบทลงโทษทางการเงินมหาศาลจากองค์กรลูกหนังโลกในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะมีการพูดคุยอะไรยังไงนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ยกระดับแบบครบวงจร สนามกีบบัวพร้อมที่จะลุยโปย่าพาสพารัมสุดพิเศษรอรับบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า เลยนะ เมื่องานนี้เมืองกาญจนบุรีปูหญ้าคุณภาพสูงนะฮะ เรียกว่าเทียบเคียงกับทางด้านของสนามไดกอล์ฟ ใกล้เสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน รองรับแฟนบอลชม คิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า เต็มอัตราศึก โดยจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยความคืบหน้านะฮะการปรับปรุงสนามกีฬาจังหวัด ที่หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อของสนามกลีบบัว พร้อมกับพนักของเป็นสนาม หลักสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า กันยายนนั้น ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ โดยนายประวัติกิจธรรมนูญนิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เผยบอกว่าขณะนี้ได้ดำเนินการปูหญ้าพันธุ์พาสพารัมหนาเป็นพิเศษ พร้อมติดตั้งระบบรถเน็ต เพื่อช่วยยึดเกาะหญ้าให้แข็งแรง และก็คงสภาพสมบูรณ์แบบที่สุด คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ แปด สิงหาคมที่ถึงนี้ นอกจากการปรับปรุงพื้นสนามหญ้าแล้ว การยกระดับสนามกีบบัวยังคงครอบคลุมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นห้องแต่งตัว ห้องน้ำ ระบบส่องไฟฟ้าสว่างทางเดินรอบสนาม รวมถึงการเพิ่มเก้าอี้มนต์อัศจรรย์ เพื่อรองรับแฟนบอลที่คาดกันว่าจะเข้าชมเกมการแข่งขันในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ